จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ Premier League ฤดูกาล 2021-2022 นะครับและเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ผงาดคว้าแชมป์ด้วยการเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลเพียงแค่ 1 คะแนน แต่ว่าวันนี้ครับผมปาล์ม3บาท5บาทจะมาพูดถึงฤดูกาลที่จบไปของเชลซีว่าประสบความสำเร็จหรือไม่ และประเด็นเรื่องของที่สุดของฤดูกาลครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยม นักเตะยอดแย่ หรือว่าช็อตสำคัญที่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างติดตามได้ในคอนเทนต์วันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ แนะนำเลยครับ Suzuki Swift ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดานะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ เรื่องของแชมป์ Premier League ก็ต้องยกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สุดท้ายปาดหน้า แซงชนะวิลล่า 3-2 ขณะที่ลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าจะชนะวูฟแต่พวกเขาก็แพ้แมนซิตี้ 1 คะแนน ส่วนตกชั้นนะครับ ก็มีทางด้านของเบอร์ลี่ วัตฟอร์ด แล้วก็นอริช แล้วก็โควต้า UCL เนี่ยก็ได้สเปอร์เพิ่มมาอีกทีม ที่ต้องอกหักไปเล่นยูโรปาลีกก็มีแมนยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลนะครับ แต่ว่าวันนี้ ไฮไลท์สำคัญผมจะมาพูดถึง ทางด้านของที่สุดของฤดูกาลของเชลซีในฤดูกาลนี้ ซึ่งเพื่อนๆถ้ามีความเห็นที่แตกต่างหรือว่ามองว่าเฮ้ยน่าจะเป็นคนนี้หรือว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์นี้ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอ่ะไปดูเรื่องของนักเตะยอดเยี่ยมที่สุดในฤดูกาลนี้ก่อนเลยครับในมุมส่วนตัวของผมนะฮะผมมองไปที่คนแรกครับนั่นก็คืออันโตนิโอ รูดิเกอร์ครับเขามีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมกับเชลซีก่อนที่จะอำลาไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับซีซั่นนี้เนี่ยรูดิเกอร์ลงสนามให้กับเชลซีถึง 53 นัดนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่เล่นได้คงเส้นคงวามากที่สุดในฤดูกาลจะมีช่วงท้ายที่เสียสมาธินะครับหลังจากที่ได้ตกลงย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแต่ถ้าเราดูภาพรวมนะครับในทุกรายการไม่ว่าจะเป็น Premier League ก็ดี หรือว่าจะเป็นใน FA ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเขาเป็นคนที่แทบจะหาข้อผิดพลาดได้ยากมาก และที่สำคัญครับเป็นผู้เล่นที่เล่นดีจนเราลืมที่จะชื่นชมเขาแบบว่าแมตช์นี้เชลซีเล่นดีแต่ว่าเฮ้ยเขาเล่นเหมือนตามมาตรฐานนะครับก็คือแบบดีจนปกติอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็เป็นผู้เล่นอีกคนนึงที่ลงสนามเยอะที่สุดในฤดูกาลผมเลยมองว่ารูดิเกอร์คือหนึ่งในผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ถึงแม้ว่าสโมสรจะประกาศว่าเป็นเมสันเมาส์นะครับแต่ผมขออนุญาตเลือกไปที่อันโตนิโอรูดิเกอร์อีกคนนึงครับผมขออนุญาตยกรางวัลถ้า ได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมในมุมผมแล้วเนี่ย คนนี้ก็คงไม่เป็นรองเลยครับนั่นก็คือเตียโกซิลวาครับที่ผมมอบให้กับเตียโกซิลวาเพราะว่าเขากำลังจะ38 ปีในเดือนกันยายนนี้ซีซั่นนี้เขาลงเล่นในทุกรายการไปถึง 48 นัด ซึ่งตั้งแต่เขาย้ายมาค้าแข้งในยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นกับ AC มิลานก็ดีหรือกับเปเชก็ดีเนี่ยนี่คือซีซั่นที่เขาลงเล่นด้วยอายุเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นถือว่าน่าแปลกใจมากๆครับกับนักเตะในวัย 37-38 แล้วลงเล่นเยอะขนาดนี้ ผมเคยพูดทุกครั้งครับในไลฟ์ว่าตอนที่จอห์นเทอร์รี่ออกจากเชลซีเนี่ยหรือแม้กระทั่งตอนที่จอห์นเทอร์รี่แกรี่เคฮิลในวัย 33-34 ยังไม่ฟอร์มดีเท่านี้ยังไม่คงเส้นคงวาเท่านี้ร่างกายยังไม่โหดเท่านี้เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งคนที่ ผมขออนุญาตพูดถึงแล้วก็ ต้องบอกว่าสื่อก็ไม่ค่อยพูดแม้กระทั่งแฟนเชลซีเองก็ไม่ค่อยพูดถึงก็คือเตียโกซิลวาซีซั่นนี้ยอดเยี่ยมมากๆขออนุญาตเลือกรูดิเกอร์กับซิลวานะครับส่วนนักเตะที่ต้องบอกว่าเป็นนักเตะยอดแย่แล้วก็น่าผิดหวังผมใช้คำว่าน่าผิดหวังดีกว่านะครับในมุมผมนะฮะจริงๆไม่ใช่แค่ฟอร์มในช่วงท้ายฤดูกาลโดยภาพรวมเนี่ยผมมองไปที่มาลองซาครับทำไมผมมองมาลองซาครับเพราะว่าผมมองว่าช่วงเวลาที่เชลซีเนี่ยเบนชิเวลเจ็บมาโกสอลองโซต้องหาคนที่มาสลับเล่นกันด้วยเนี่ยผมมองว่ามาลองซาควรจะใช้โอกาสนี้ในการลงสนามหรือแม้กระทั่งในช่วงที่รูดิเกอร์เล่นกันถี่ๆเนี่ยเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยกลายเป็นว่า มาลองซาทำหน้าที่ได้ไม่ดีทั้งที่ได้รับโอกาสนะครับแม้กระทั่งมีบางเกมที่เราจำเป็นที่จะโยกริชเจมหรือแม้กระทั่งอาสปริเกต้าไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายด้วยซ้ำนั่นแสดงว่า ส่งสัญญาณไปถึง มาลองซาว่าเขาไม่พร้อมที่จะลงเล่นจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นซีซั่นที่น่าผิดหวังถึงแม้ว่าจะได้มาฟรีก็ตามนะครับแต่มันเป็นของฟรีที่เราควรที่จะได้ใช้งานนะครับจริงๆแล้วอีกคนนึงที่ผมมองไว้นะแต่ว่าเขาเป็นสัญญายืมตัวนั่นคือซาอูยิเกสครับเราเสียค่ายืมประมาณ 4.5 ล้านยูโรแต่ด้วยความที่มันเป็นดีลยืมนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ายังไม่น่าผิดหวังเท่ากับมาลองซานะครับจริงๆเนี่ยอาจจะมีหลายคนนะครับแต่ผมขอเลือกคนนี้ไว้ละกันนะครับขณะที่เกมนักเตะที่สร้างเซอร์ไพรส์ที่สุด ในมุมของผมนะครับนักเตะที่สร้างเซอร์ไพรส์ได้มากที่สุดเนี่ยโอ้โหหาได้ยากมากๆจริงๆอะเตโกซิวาก็คือหนึ่งในนั้นนะครับเป็นนักเตะที่สร้างเซอร์ไพรส์ในฤดูกาลนี้คือเล่นได้เกินคาดจากอายุที่เห็นจากจำนวนนัดที่ลงเล่นสำหรับผมถือว่าเกินคาดสุดๆอีกคนหนึ่งผมให้เมสันเมาส์นะครับคือเกินคาดจากฤดูกาลที่แล้วรู้จักพัฒนาตัวเองจากที่ดีในยุคแลมพาร์ดแล้วดีในยุคทูเคิลช่วงต้นแล้วซีซั่นนี้ยกระดับขึ้นมาอีกได้ผู้เล่นยอดเยี่ยม2ฤดูกาลติดผมมองว่าเมสันเมาส์ก็เป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ เกมที่ยอดเยี่ยมของเชลซีเกมอะไร ผมมองเกมนี้ครับเกมที่บุกชนะเรอัลมาดริดทั้งที่นัดแรกเราโดนน็อกมาก่อนคาบ้านเกมนัดนี้เราเล่นกันได้ดีภาพรวมเราอาจจะตกรอบนะครับแต่มาดริดเนี่ยไม่แพ้ในซานติโกเบอร์เนบิวในแชมเปี้ยนส์ลีก ในรอบน็อกเอาท์นานมากแล้วก็ไม่แพ้ทีมจากอังกฤษเลยเนี่ยถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดตั้งแต่ประมาณช่วง 5-0 หรือ 6-0 เลยเชลซีเป็นทีมแรกที่บุกชนะได้และอีกอย่างในรูปแบบของเกมในวันนั้นเนี่ยผมมองว่าเชลซีก็ทำได้ดีมากๆนะครับเล่นแบบไม่กลัวเพียงแต่ว่ามาโดนในช่วงเรียกว่า10นาทีสุดท้ายเท่านั้นเองโดยภาพรวมถือว่าเล่นได้อย่าง perfect อีกเกมหนึ่งก็คือเกมที่เอาชนะนอริชได้ขาดลอย7-0ครับนี่คือ2แมตช์ที่เล่นได้อย่างน่าประทับใจจริงๆโดยภาพรวมเนี่ย ในการเจอลิเวอร์พูลทั้ง4เกมของ Premier League ก็ถือว่าเราทำได้ดีนะครับ ใน Premier League 2นัดไม่แพ้ในลีกครับแล้วก็ใน FA ครับก็ทำได้ดีก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ น่าประทับใจของเพื่อนๆอาจจะมองเกมอื่นก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับส่วนเกมที่ยอดแย่ครับในมุมผมนะฮะในฤดูกาลนี้นั่นคือเกมที่แพ้เบรนท์ฟอร์ด1-4ครับเรากลับมาจากเบรกทีมชาติ แล้วต่อกันไม่ติดเล่นกันไม่ได้เลยนะครับคือไม่ใช่จากการที่แพ้สกอร์ขาดลอยนะครับความย่ำแย่ในเกมนี้มันอยู่ที่เชลซีเล่นไม่เป็นตัวเองเลยครับเล่นไม่ได้เลยแล้วก็โดนยิงขาดลอยครับซึ่งนัดสุดท้ายเนี่ยลีดส์เขายังชนะเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับแต่เราเนี่ยเล่นแล้วยังแพ้เบรนท์ฟอร์ดแบบกระจุยเป็นภาพที่ ผมรู้สึกย่ำแย่มากๆนะครับในฤดูกาลนี้นี่คือแมตช์ที่แย่ที่สุดอาจจะมีแมตช์อื่นครับก็รองลงมานะฮะการเสมอเบอร์ลี่ในบ้านนะครับการบุกไปเยือนแล้วแพ้เอเวอร์ตันนะครับหรือแม้กระทั่งเกมที่เล่นในบ้านก็โดนเอเวอร์ตันตีเสมอช่วงท้าย หรือแม้กระทั่งเกมก่อนหน้านี้ที่มันมีอีกหลายช็อตแต่ว่านี่คือที่สุดแล้วครับในเกมแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้านแย่มากๆเกมนี้นะฮะเพื่อนๆอาจจะมองต่างจากเกมนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ Moment of the Season นะครับ เรียกว่าเหตุการณ์ที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ผมต้องยกให้นี่ครับผมพูดตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลและการได้แชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่หนืดตั้งแต่การเล่นกับอัลฮิลาลการเล่นกับพาไมรัสแต่สุดท้ายถ้วยนี้เราไม่เคยได้ครับนี่คือถ้วยที่ผมรู้สึกว่า เชลซีได้ประดับสโมสรสักทีแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกทีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้ถ้วยสโมสรโลกถือว่าเป็น best moment ของฤดูกาลนะครับส่วนโมเมนต์ที่เป็น โมเมนต์ที่เศร้าที่สุดแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่เราต้องจดจำไปในฤดูกาลนี้นั่นก็คือการอำลาทีมของโรมันอับราโมวิชครับตลอด 19 ปีที่เขาทำเชลซีสุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นอดีตนะครับแล้วก็ฤดูกาลหน้าก็จะเป็นท็อดโบลี่เข้ามาทำนะครับก็เป็นภาพที่อาจจะทำให้แฟนเชลซีไม่ชินตานะครับที่ไม่เห็นโรมันอับราโมวิชเข้ามาอยู่ในสโมสรต่อไปนะครับอยู่มา 19 ปีฤดูกาลหน้าเชลซีจะเปลี่ยนแปลงและจะไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับนี่คือโมเมนต์ที่รู้สึกเรียกว่าสะเทือนใจรู้สึกเศร้าเหมือนกันนะครับกับโรมันอับราโมวิชนะครับนักเตะที่ คุ้มค่ามากที่สุดในมุมของผมนะฮะจริงๆแล้วถ้าผมใช้คำนี้แฟนเชลซีจะโกรธหรือเปล่านะฮะไม่มีครับเพราะว่าเชลซีดึงผู้เล่นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นมาคัสเบตติเนลี่โรเมลูลูฮาคูหรือแม้กระทั่งตัวอื่นเนี่ยเชลซีไม่มีผู้เล่นที่ผมรู้สึกว่า ดูน่าจะคุ้มค่าที่สุดเลยครับในการซื้อตัวเข้ามาเพราะฉะนั้นตรงนี้ขออนุญาตตอบว่าไม่มีนะครับ ส่วนนักเตะที่ไม่คุ้มค่าที่สุดแน่นอนครับเรื่องของค่าตัวด้วยเรื่องของ จำนวนประตูการลงเล่นแล้วก็การให้สัมภาษณ์กับทีม ในทางลบนะครับจะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือโรเมลูลูกาคูครับต้องยอมรับนะครับว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นดาวซันโวจากทุกรายการที่15ประตูแต่การที่คุณซื้อด้วยค่าตัว 97.5 ล้านปอนด์แล้วยิงได้แค่15ลูกน้อยกว่าซองฮึมินนะฮะซองฮึมินยิงใน Premier League นะฮะ23ลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าดีลนี้ยังไงก็ขาดทุนแล้วก็ ไม่คุ้มที่สุดนะครับในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งฤดูกาลหน้าเขาอาจจะกลับมายิงประตูก็ได้แต่ ด้วยตัวเลขนะครับแฟนสิงห์บลูอาจจะมองแตกต่างกับผมแต่ในมุมผมมองว่าถ้าเราต้องจ่ายเกือบ100 ล้านปอนด์แล้วยิงได้แค่15ลูกแล้วก็เคยมีปัญหากับทีมดีลลูคาคูคือดีลที่ไม่คุ้มที่สุดนะครับขณะที่ ประตูยอดเยี่ยมปิดท้ายฤดูกาลครับประตูยอดเยี่ยมที่ผมรู้สึกว่าดีที่สุดนะฮะน่าจะเป็นประตูที่รูดิเกอร์ครับยิงไกลเกือบ40 หลาในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดนั่นคือประตูที่งดงามที่สุดแล้วครับแล้วก็อาจจะติดประตูยอดเยี่ยมของ Premier League ในฤดูกาลนี้เลยแล้วก็ประตูของมาเตโอ โควาซิชครับที่ทำได้ในเกมกับลิเวอร์พูลนี่คือ2ประตูยอดเยี่ยมที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับอ่ะก็ทิ้งท้ายกันเลยครับที่สุดของฤดูกาลกับเชลซีในปี 2021-2022 ยังมีเหตุการณ์อะไรหรือว่าโมเมนต์อะไรหรือที่ผมยังไม่ได้รวบรวมใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับในใต้คลิปนี้นะฮะหรือว่าจะไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรครับเราแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้นักเตะที่ยอดเยี่ยมในมุมของคุณอาจจะเป็นเมสันเมาส์นักเตะที่ยอดแย่อาจจะเป็นซาอูยีเกสหรืออาจจะเป็นรอสบัคลีย์ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ